ท่านผู้ชมที่ชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่ในขณะนี้นะคะเรื่องราวต่างๆที่แจ้งเข้ามาในรายการของเรานะฮะอาจารย์ฉัตรประพลต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แจ้งรอบเดียวจบนะฮะถ้าเกิดเรื่องนั้นยังต้องติดต่อประสานงานติดตามความคืบหน้าเราก็จะนำเสนออย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ ครับ เราทำข่าว
ค่ะ
เราติดตามปัญหา
ค่ะเพราะว่าเราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้จริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนติดต่อเราเข้ามาเถอะนะฮะจะได้ช่วยกัน
ติดต่อมาที่เบอร์หมายเลข 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ทั้ง 3 หมายเลขครับ
ค่ะตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าจะทักทายกันผ่านทาง Facebook ของสนามเป้าบรรเทาทุกข์ Facebook ของ TV5 ก็ได้นะฮะพิมพ์แชทมาหน้าจอ
ครับ
เรื่องราวต่อไปที่เราจะได้ช่วยเหลือกันนะคุณผู้ฟังครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าลูกสาวอายุ 7 ขวบแล้วค่ะอาจารย์ฉัตรประพลยังไม่ได้เรียนหนังสือเลย
อืม
นะฮะที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจในครอบครัวไม่ดีแล้วตัวคุณแม่เองก็แยกทางกันกับพ่อเด็กเรียกว่าเป็น
ครับ
single mom เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยสารพัดปัญหาที่เข้ามาตอนนี้นะฮะทำให้ไม่สามารถส่งลูกไปโรงเรียนได้นะและในขณะเดียวกันน้องเขาก็อยากไปโรงเรียนมากๆนะเพราะว่าเด็กคนอื่นได้ไปเขาต้องอยู่บ้านนะคะเรื่องนี้นะคะเราก็เลยเชิญคุณแม่มาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกของปัญหาค่ะนะนามสมมุติคุณแม่กระต่ายนะสวัสดีค่ะคุณแม่กระต่ายค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จากพื้นที่ที่คุณแม่อยู่นะฮะในกรุงเทพมหานครแล้วก็ขึ้นกับเขตบึงกุ่มด้วย
ครับ
ทางรายการก็เลยประสานงานไปยังท่านผู้อำนวยการเขตบึงกุ่มและท่านก็กรุณานะมอบให้หัวหน้าฝ่ายการศึกษาโดยตรงเลยที่ดูแลเรื่องการศึกษาเด็กนะฮะก็คือท่านหัวหน้าชนภัทร ทบศรีมาร่วมพูดคุยกันค่ะหัวหน้าชนภัทรคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะต้องถามทางคุณแม่กระต่ายก่อนเลยน้องอายุ7 ขวบพอดีเลยใช่ไหมฮะ
7 ขวบพอดีค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านั้นนี่น้องไม่ได้ไปเรียนอนุบาลหรือเข้าเนสลี่อะไรเลยเหรอคุณแม่
ก่อนหน้านั้นก็คือ คุณแม่บอกตรงๆคือตอนนั้นน่ะ ส่งรายวันค่ะส่งรายวันเยอะมาก ช่วงนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เลี่ยงเอาน้องไว้ที่ห้องคนเดียวได้หรือว่าไปรับไปส่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนั้นอันตรายมาก
อ๋อ
ทำ แต่ตอนนี้จ
มีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรด้วยใช่ไหมคะ
บ ค่ะ
ค่ะ
เคลียร์เรียบร้อย
เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วลูกสาวเขาบอกว่ายังไงเขาอยากบอกไปอยากไปเรียนหนังสือแล้วคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะพูดทุกวันค่ะเขาจะเต้นเขาจะรำเขาจะ อยากไปเรียนแล้วก็ออกมานอกบ้านก็จะถูกล้อ
ออกมานอกบ้านก็จะถูกล้อว่า
ก็แบบอย่าไปเล่นกับเด็กไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเหรอคะแหมอย่าไปเล่นกับเด็กไม่ไปโรงเรียนเด็กเขาก็อยากไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ปัญหาหลายอย่างก็เลยไม่ได้ไปเรียนแล้วอยู่ที่บ้านน้องได้เรียนรู้เองไหมแม่คุณแม่ได้มีโอกาส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
หาหนังสืออะไรให้น้องอ่านหรือว่าฝึกเขียนอะไรบ้างน้องมีพื้นฐานยังไงบ้างบอกท่านหัวหน้าหน่อยตอนนี้น้องรู้อะไรแล้วบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือรู้เกี่ยวกับ พื้นฐานเบื้องต้นก็คือตัวเลขแล้วก็ ABC แล้วก็กอไก่ฮอนกฮูกแล้วก็ ระบายสีวาดรูปแล้วก็เกี่ยวกับคือเขาจะใช้สติกเกอร์
อืม
ที่โปสเตอร์ที่ซื้อมานะคะ
อ๋อ
ติดเขาก็จะเล่นบ่อยๆเขาก็จะรู้เรื่องค่ะถ้าตรงนี้รู้เรื่อง
น้องเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือยังคะ
เขียนได้ตามจุดปะ
แล้วอ๋อตามจุดประแต่เขียนถ้าไม่มีจุดประมือแข็งนิ้วแข็งพอที่จะเขียนโดยไม่มีจุดประได้หรือยังคะ
ก็ เขียน ได้ค่ะแต่ว่าใช่ค่ะแต่มารวมคำเขารวมคำของเขาเอง
เขียนได้ อ๋อผสมคำได้ยังคะ
ก็ถือว่ามีพื้นฐานแล้วนะ
ผสมของเขาเองตามภาษาของเขา
สระเขารู้นะ R R E E
ไม่ ยังค่ะอันนั้นยังค่ะ
อ๋อยังนะหัวหน้ายังไม่รู้
แต่เขาค่อนข้างไว
ตัวสระ
อลิสค่อนข้างไวค่ะ
ค่อนข้างไว ดิฉันเห็นเหมือนกันก็อารมณ์ดี
เออ ดู <chuckles> ดูก็เรียนรู้ไว
นะฮะแล้วเลขนี้ 1 ถึง 100นับได้เขียนได้ไหมคะคุณแม่
เขียนได้บางส่วนค่ะแต่ว่า
อื
ค่ะเขียนได้บางส่วน
ม ค่ะแต่เด็กมนุษยสัมพันธ์ดีนะอาจารย์ฉัตรประพลอารมณ์ดีสุขภาพจิตดีนะคะ ท่านหัวหน้าคะ
ครับผม
ท่านหัวหน้าชนวัฒน์เรามีแนวทางช่วยเหลือยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับครับก็
เด็กอยากเรียนนะ
สำหรับกรุงเทพมหานครเราครับท่าน ผู้บริหารท่านดร.ชัชชาตินะครับมีนโยบายนะครับให้การศึกษานะครับ กับเด็กทุกคนนะครับเราจะไม่ปล่อยให้เด็ก อยู่นอกระบบการศึกษานะครับนี่คือนโยบายหลักนะครับสำหรับเรื่องของคุณตายนะคุณแม่ตายที่บอกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าได้เข้ามาติดต่อกับสำนักงานเขตนะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราก็มี จะได้ช่วยเหลือกันนะครับให้น้องเขาได้เข้าโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราไป
ยังได้ใช่ไหมคะ
ยังได้อยู่ครับครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะท่านผู้ชมนึกภาพตามอาจารย์ฉัตรประพลคะ
ครับ
นี่มันเข้ามาสิงหาคมแล้วเด็กเขาก็จะเรียนกันตั้งแต่พฤษภาเนาะค่ะพฤษภามิถุนากรกฎาผ่านมา2
16 พฤษภา
เดือนครึ่งแล้วน้องเขาต้องรอไปเทอมหน้าไหมหัวหน้าหรือว่าต้องรอไปปีหน้าไหมฮะหรือว่าเข้าระหว่างเทอมอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ อ๋อครับได้เลยครับครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ต้องปล่อยให้น้องไปถึงปีหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะเสีย
อ๋อ
เวลาไปนะครับตอนนี้ก็ไปเข้ากลางเทอมได้เลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเข้ากลางเทอมแล้วพื้นฐานการเรียนรู้ของน้องไม่เท่ากับเพื่อนๆนะคะทางกทมเรามีวิธีการยังไงคะ
ครับวันนี้เราก็จะมีการสอนซ่อมเสริมให้ครับครับแล้วก็ฝากคุณครูเขาไว้นะครับให้เขาช่วยเหลือดูแลน้องเป็นกรณีพิเศษนะครับครับ
ก็คืออาจจะมีเรียนพิเศษเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งเพื่อให้เกาะกลุ่มทันเพื่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ครับครับให้เรียนพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ครับผม
แล้วในกรณีนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายคือคุณแม่เองตอนนี้ก็ การเงินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะลูกชายก็ออกจากงานด้วยค่ะ
มีลูกชายคนหนึ่งคอยหาเงินช่วยแม่แต่ลูกชายก็ว่างงานอยู่
ค่ะ
ด้วยนะคะอยู่กัน3คนแม่ลูก ค่าใช้จ่ายในการเรียนกทมเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่าย เสริมยังไงบ้างไหมคะท่านหัวหน้าคะ
ไอ้นี้โรงเรียนเรานะครับโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเรานี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีตั้งแต่ อาหารเช้าอาหารกลางวันนะครับค่าอุปกรณ์การเรียน
ค่าชุดล่ะคะ
<coughs> ค่าชุดนะครับมีให้หมดครับ
ค่ะก็คือผู้ปกครองไม่ต้องจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นนี้ต้องสำรองเรื่องค่าชุดค่าเสื้อผ้าก่อนไหมฮะท่านหัวหน้า
ครับ ครับครับผม ครับผม ครับครับอันนี้ต้องสำรองก่อนครับในเบื้องต้นนะครับ
ก็จะเหมือนของสังกัดอื่นเหมือนกัน
แต่ <coughs> ตอนนี้ก็ มันเป็นช่วงที่
กลางเทอม
เลยนะกลางเทอมมาแล้วนะครับช่วงไหน ก็ปิดยอดนักเรียน10 มิถุนาตอนนี้ก็เลยมาหน่อยนึงแล้วนะครับก็อันนี้ไม่เป็นไรเราก็จะ ให้น้องเขาไปเรียนก่อนนะครับนะ ส่วนเรื่องต่างๆที่ความเดือดร้อนอะไรเราไปคุยกันอีกทีนะครับนะ
ว่าจะช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
ครับครับเรา ครับครับทางผู้บริหารโรงเรียนนะครับผอ.โรงเรียนเขาก็ ให้ความใส่ใจในการช่วยเหลือนักเรียนของเราอยู่ครับ
ค่ะคุณแม่พักอยู่แถวไหนคะคุณแม่คะ
อยู่โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกุ่มค่ะ
หมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนกทมที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมีโรงเรียนอะไรบ้างคะท่านหัวหน้าชนภัทรคะ
ครับตรงนั้นก็จะมีโรงเรียนนะคลองกลุ่มนะครับเสรีไทยอนุสรณ์มันอยู่
คลองกลุ่ม เสรีไทยอนุสรณ์
ติดกับไอ สวนเสรีไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มา โรงเรียนวัดพิชัยอีกโรงหนึ่งแล้วก็พิชัยพัฒนาครับมี3โรงเรียนนะครับที่อยู่ละแวกนั้นนะครับใกล้ๆกับ
3 โรงเรียน
หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ
ค่ะคุณแม่ถ้าเกิด3โรงเรียนนี้คุณแม่ไปส่งไปรับลูกสะดวกไหม ไหวไหม
ก็ไหวค่ะต้องไหวค่ะ
คุณ เหรอท่านหัวหน้าเลือกได้ไหมคะว่าจะเอาโรงเรียนไหนหรือว่าต้องมีการกำหนดยังไงฮะหรือว่าสามารถเลือกได้
ครับครับให้เลือกเลยครับเลือกเลยครับว่าตามที่ผู้ปกครองสะดวกนะครับ
เลือกได้ อ๋อคุณแม่ถ้า3โรงเรียนนี้แม่กระต่ายอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนไหนคะ
วัดพิชัยค่ะ
วัดพิชัย
ครับ
ไปไม่ไกลบ้านใช่ไหมคะ
ก็ไกลค่ะเพราะว่ามีสองแถว
อ๋อมีรถไป
มีสองแถวจาก
มีสองแถว
สะดวก
หมู่บ้านค่ะ
ออกจากเอื้ออาทรเนี่ย
ออกจากเอื้ออาทรแล้วก็กลับ
โอ้ดีถ้าอย่างนั้นก็สะดวก
ไปกลับ ค่ะ
ครับ
แล้วท่านหัวหน้าคะ โรงเรียนนี้นะโรงเรียนวัดพิชัยแล้วเข้าเรียนได้เร็วที่สุดวันไหนคะหัวหน้า
เอาอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้องเสียเวลานะครับผม
ค่ะ
อยากจะให้ไป พรุ่งนี้ไปได้เลยครับไปที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ไปติดต่อได้เลย
ผมจะเป็นประสานนะครับผมจะประสานให้อีกทางหนึ่งนะครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไปติดต่อก็คือไปยื่นเอกสารอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับเอาเอกสารนะครับไปยื่นนะครับ
แล้วเข้าเรียนล่ะคะท่าน
เข้าเรียนก็ ว่าขึ้นอยู่กับว่า น้องพร้อมวันไหนนะครับ
อ๋อสามารถเข้าเรียนได้เลย
ครับครับครับเข้าได้เลยครับ
คุณแม่
ค่ะ
โอ
ขอบคุณค่ะ
้รอมาตั้ง 6-7 ปีไม่ยากเลยใช่ไหมหัวหน้า
ครับครับไม่ยากครับ
ทำให้น้องได้เรียนหนังสือไม่ใช่เรื่องยากนะ
ครับครับ ครับโรงเรียนกทมเรานี่รับนักเรียนเนี่ยทุกกลุ่มเลยครับทั้ง ตอนนี้ต่างด้าวอะไรก็เยอะครับโรงเรียนเรานะ
อ๋อค่ะก็ถือว่าแม่
เราให้โอกาสทางการศึกษาหมดทุกคนนะครับเท่าเทียมกันหมดครับ
ค่ะ
นะงั้นคุณแม่ถามใจคุณแม่คุณแม่พอรู้อย่างนี้มีโอกาสตรงนี้แล้วคุณแม่จะไปติดต่อโรงเรียนวันไหนแล้วคิดว่าจะหาซื้อชุดให้ลูกได้เข้าไปนั่งเรียนใส่ไปเรียนได้ทันวันไหนคุณแม่ใจคุณแม่อยากให้ลูกไปวันไหนคะ
อยากจะไปยื่นเอกสารพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าให้ลูกเรียนก็น่าจะ รอเรื่องเงินลูกใช้ออกก่อน
เออ เออไปพร้อมก่อนนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางรายการช่วยซื้อเสื้อผ้าให้เดี๋ยวเราเป็นสปอนเซอร์นะฮะเดี๋ยวซื้อชุดนักเรียนให้เด็กแต่ว่าไปให้เร็วที่สุดแต่หนังสือเรียนเดี๋ยวไปขอเบิกกับโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ
เนี่ย <laughs> ครับครับ ครับ ครับครับครับ ครับครับครับผมไปที่โรงเรียนก่อนนะครับไปคุยเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันที่โรงเรียน
ค่าชุดเดี๋ยวสนามเป้าบรรเทาทุกข์เรารับเป็นเจ้าภาพให้
ขอบคุณค่ะ
เลยครับ
เนาะไปเรียนถ้าเกิดวันอังคารไปยื่นเอกสารวันพุธก็เข้าเรียนได้เลยไหมคะผอ.
เนี่ย ครับครับครับ
ถ้าเกิดเด็กมีเสื้อผ้าเรียบร้อย
ได้เลยครับ
นะเดี๋ยวให้เสื้อผ้ากับกระเป๋าแต่หนังสือไปรับกับผอ.
<chuckles> ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้คือเราช่วยได้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอคำแนะนำอาจารย์เจษฎาก็คือตอนนี้คุณแม่ก็มีการฟ้องร้องกับทางพ่อเด็กในเรื่องของการ
ครับ อา
จ่ายค่าเลี้ยงดูใช่ไหมคะเพราะว่าแยกกันไปแล้วนะฮะแ
ครับ
ค่ะ
ต่รู้สึกว่าคุณพ่อเขาไม่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูเลยเหรอคะหรือยังไงคะ
คือฟ้องร้องค่ารับรองบุตรและค่าเลี้ยงดูตั้งแต่ปี 63
ค่ะ
อืมครับ
ตั้งแต่ปี 63แต่ตอนนั้นคือคุณแม่ไปที่สภาทนายความด้วยตัวเองไปกับน้องอลิสค่ะตอนนั้นยังใส่เอี้ยมอยู่เลยขี่มอเตอร์ไซค์
ครับครับ
อืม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 
ไป ก็คือไปด้วยความไม่รู้นี่แหละแต่ไปถึงก็ไปรอ ทางเจ้าหน้าที่จัดหาทนายที่จะมาช่วยอะค่ะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็รอแต่มีความรู้สึกว่ามันนานมาก4 เดือนค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
4 เดือนได้แต่ทนายที่มาก็คือมันก็มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายหลังจากนั้น
ค่าธรรมเนียมศาลอะไรเงี้ยนะฮะ
อาครับ
หลังจากนั้นตอนนั้นยังไม่ถึงศาลค่ะ
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นแต่ว่าการขึ้นศาลครั้งแรก ก็ตื่นเต้นค่ะขึ้นผ่านจอ
อืม
ตอนนั้นน้องอลิสก็ไปด้วยเพราะตอนนั้นโควิด
โควิด
อืมๆครับ
ขึ้นผ่านจอที่มูลนิธิหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
แล้วก็ จำเลยไม่ได้มา
ครับ
จำเลยไม่ได้มาเสร็จหนูก็แม่ก็ชนะคดี
อืม
แม่ก็ชนะครั้งที่สอง
อาชนะคดีอาครับ
ก็คือไปเจอกันที่ศาลเด็กและเยาวชน ค่ะอันนี้คุณพ่อเขาไป
ครับ
ค่ะเขาไปแต่ว่าถูกทาง เขาเรียกผู้พิพากษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านก็ตอบว่าทำไมคุณเป็นพ่อแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทำไมคุณถึงอย่างนี้อย่างนี้
อา
เขาก็เลย
อืม
ใช้คำพูดว่าขอโทษครับเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวผมจะจัดการให้คือแค่นี้
ออกไปจะจัดการให้ก็คือจะจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูให้แล้วจ่าย
ออก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ไม่ค่ะเขายื่นอุทธรณ์
อ๋อเขายื่น
อะ
อ่ะ
อุทธรณ์
แสดงว่าคดีมีคำพิพากษา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อะ ว่าให้จำเลยแพ้คดี
อ่าหนูยื่นอุทธรณ์ค่ะ เพราะว่าหมายศาลไปแปะหน้าบ้านแปะไม่ได้เขาไม่อยู่เขาดึง
ครับ
ทะเบียนบ้านที่หน้าห้องออก
ครับ
คือเขาก็เลยซึ่งมันเป็นห้องพักข้าราชการนะคะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
มันเป็นสติกเกอร์เขาดึงออกแล้วหมายศาลก็เลยมาแปะที่หน้าบ้านหนูแล้วก็ถ่ายรูปหนู คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเพราะว่าตอนก็ตกใจเหมือนเราเป็นคนผิดหนูก็เลยให้เขาถ่ายรูป
อืม ก็เลยอุทธรณ์ไป
ใช่ค่ะอุทธรณ์ไปเพราะว่าแล้วก็มีการใช้คำสั่งศาล ลงหนังสือพิมพ์
อ๋อ
อา
อันนี้ก็คือมีท่านทนาย
นั่นคือครับ ครับ
ตามกระบวนการ
ท่านหนึ่งท่านเมตตา ทนายที่ไม่ได้เกี่ยวกับสภาทนายความนะคะทนายที่สงส
แต่ท่านสงสารเราท่านก็เลยมา
ครับ
ารค่ะ
ช่วย
ท่านมาช่วยแล้วก็ สรุปว่าขึ้นศาลครั้งที่สองหนูก็ชนะค่ะ
ก็คือสรุปแล้วล่าสุดคือศาลมีคำพิพากษาให้ทางฝ่ายโจทก์คือตัวเราเนี่ยชนะคดีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะหนูเรียกไปเดือนละ10,000ค่ะ
มีให้จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร
ค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะแต่เขายื่นอุทธรณ์ว่าขอจ่ายแค่5,000
ครับ
แล้วจ่ายไหม5,000ก็ได้แล้วจ่ายไหมคะ
แต่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
แล้วขออุทธรณ์จ่าย5,000แล้วจบยังไงล่ะศาลตัดสินยังไงอะครับ
อ๋อ
ศาลตัดสินให้หนูชนะทั้งสาม
ก็เดือนละ 10,000 บาทเหมือนเดิม
ศาล เดือนละ 10,000 บาทเดือนละ10,000 บาททุกเดือนแล้วก็ค่าเทอมของบุตรผู้เยาว์เทอมละ20,000
ครับ ครับ
แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลของบุตรผู้เยาว์เดือนละ3,000ทุก
แต่
เราได้
เดือน
ประเด็นคือเขาไม่ให้สักบาทเลย
อะไรบ้างหรือยัง
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ไหมคะคุณแม่เนี่ยที่เราบอกเราก่อนเข้า
ทุกการให้
ครับ
รายการ
ทุกการให้มันจะไม่ได้ให้ตาม ตามคำสั่งศาลมันเป็นการให้ด้วย
ครับ
ความพึงพอใจของเขา
แล้วแต่อารมณ์บางทีก็โอนให้100 200
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะท่าน
อย่างนี้ เข้า
ใช่ค่ะ
อาจารย์
สู่ขั้นตอนกฎหมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ศาลเยาวชนนะ
ค่ะ
แล้วครอบครัวกลางเนี่ยมีคำพิพากษา
เรียบร้อย
ซึ่งถือว่าเป็นศาล เฉพาะนะครับผม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อศาลพิพากษาแล้วเนี่ยศาลก็จะออกคำบังคับนะครับเพื่อให้จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษาภายใน30วันหากไม่ปฏิบัติต่อก็
ค่ะ
จะออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแต่จริงไม่ต้องมีทนายความหรือเราก็ได้นะครับดำเนินการได้ในส่วนที่หลังศาลพิพากษาเนี่ยถ้าคนที่มีความรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตเป็นทนายความ
อ
นะครับแต่
ืม
อ๋อ
ถ้าบอกไม่จำเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทนายความนั้นหรือนักกฎหมายเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
เวลาทำแล้วศาลก็จะหงุดหงิดเพราะว่าบางทีทำแล้วมันผิดเนี่ยแล้วมันเสีย
รายละเอียดไม่ตรงกับที่ศาล
เข้าใจค่ะ
หายนะครับ ก็ขอออกคำบังคับไปนะครับ อายุความในการบังคับคดีเนี่ยมันก็10 ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาโดยเฉพาะเห็นว่าเป็นข้าราชการด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะมีทรัพย์สินมีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ดำเนินการได้แล้วก็เงินเดือนเนี่ยนะครับเมื่อเข้าบัญชีของลูกหนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะอายัดเงินเดือนได้ทีนี้ตามข่าวที่ว่าข้าราชการเนี่ยห้ามอายัดเงินเดือนนะครับเดี๋ยวพอไปเจอคนช่วยเนี่ยเคสเนี่ยนะแล้วจะมาบอกแบบนี้อันนี้
จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงส่วนหนึ่งแต่นะครับห้ามบังคับคดีตามกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับยกเว้นจะมีกฎหมายอื่นเฉพาะบอกเอาไว้ซึ่งคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวเป็นไปตามพรบนะครับที่สามารถอายัดเงินเดือนค่าเลี้ยงดูบุตรได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นดำเนินการได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้นี่คุณแม่กระต่ายเดี๋ยวถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนนะโทรศัพท์มาปรึกษาเราก็ได้เพราะรายการเรามีทนายความจากสภาทนายความอยู่ประจำนะฮะอย่างอาจารย์ฉัตรประพลก็มาช่วยได้งั้นก็ในกรณีนี้นะต้องขอบคุณทางกทมมากๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ขอบคุณทางท่านหัวหน้าชนภัทรมากๆที่จะเป็นธุระให้นะฮะเดี๋ยวทางโรงเรียนเขามี ทุนการศึกษาอะไรก็
เออ
พิจารณาน้องเขาด้วยนะคะ
ครับครับครับผม
ค่ะอาจารย์ท่านบอกหัวหน้าชนภัทรอยากจะฝากบอกกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของเด็กๆที่ยังไม่มีโอกาสได้เรียนยังไงบ้างไหมฮะเชิญเลยค่ะหัวหน้า
ครับครับ ครับสำหรับเด็กๆนะครับลูกหลานที่อยู่ใน พื้นที่เขตบึงกุ่มนะครับที่ยังตกหล่นไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ บางทีทางสำนักงานเขตนะครับอาจจะดูแลหรือว่าสำรวจไม่ทั่วถึงนะครับก็ให้ท่านผู้ปกครองนะครับเข้าไป
ค่ะ
ประสานนะครับ ที่สำนักงานเขตได้เลยนะครับ
ที่เขตได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับไม่
เรื่องง่าย
ต้องกลัวนะครับเปิดต้อนรับอยู่ตลอดเวลาครับ
สะดวก
ไปหาท่านผอเขตก็ได้ผมก็ได้นะครับท่านผอเขตท่านสมพรมีหาดทรายนะครับ
ค่ะ
แล้วผมนะครับผอเขตอยู่ชั้น2นะครับผมอยู่ชั้น5นะครับฝ่ายการศึกษานะครับผมหัวหน้าฝ่ายการศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปคุยได้เลยนะครับค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้ไม่ได้เป็นความผิดอะไรนะถ้าเกิด
เรายินดีได้ให้ความช่วยเหลือกับเด็กทุกคนนะครับให้ได้เรียนหนังสือครับ
นะ ใช่หัวอกคนเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็อยาก
ครับผม ครับครับผม
ครับ
ให้ลูกหลานตัวเองได้เรียนอยู่แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามความคืบหน้ากันสักวันพุธดีไหมแม่กระต่ายท่านหัวหน้าชนภัทร
ครับครับ ครับ ครับครับครับได้ครับ
นะเดี๋ยวถ้าน้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเข้าเดินเข้าโรงเรียนแล้วแม่ถ่ายคลิปวิดีโอ
<laughs> เออ เออครับครับ
ได้ค่ะ
ส่งมาให้เรานะเราจะเปิดให้ผู้
ได้ค่ะ
ครับ
ชมชมด้วยกัน
ครับผม
ได้ค่ะ
นะคะก็ขอบคุณทางหัวหน้าชนภัทรแล้วก็ดีใจกับแม่กระต่ายด้วย
ครับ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  ครับ
ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่าน
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะใครอยากเรียนหนังสือไม่ได้เรียนติดต่อมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะคะเดี๋ยวเรา จะช่วยประสานงานให้ค่ะ ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะมาปรึกษากฎหมายกับอาจารย์ฉัตรประพล แย้มเพริศศรีกันต่อค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้ สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชน ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบ ติดต่อ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ